การพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นเสียงอ่านจากหนังสือนิพพานฉับพลันนะครับ รวบรวมเรียบเรียงโดยอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธ์นะครับ วันนี้ก็จะเป็นบทที่สาม ของหนังสือนิพพานฉับพลันชื่อว่า พัฒนาการพุทธแบบเซนนะครับ พัฒนาการพุทธแบบเซน เริ่มต้นในอินเดียและเจริญเติบโตในจีน อย่างลากลึกและเจริญก้าวหน้าในญี่ปุ่นนะครับ นี่คือพุทธศาสนานิกายทยานะชาหรือเซนนะครับ ซึ่ง อาจารย์นิโรธเป็นผู้รวบรวมเรียบเรียงหนังสือเล่มนี้ครับชื่อว่านิพพานฉับพลัน พิมพ์โดยสำนักพิมพ์ก้าวแรกนะครับเอาละครับ ขอเริ่มบทที่สาม ตอนที่หนึ่งนะครับที่สามพูดสองตอนตอนที่หนึ่งและตอนที่สองวันนี้ก็จะเป็นตอนที่หนึ่งนะครับ บทที่สามพัฒนาการพุทธแบบเซนเริ่มต้นในอินเดียและเจริญเติบโตในจีน อย่างลากลึกและเจริญก้าวหน้าในญี่ปุ่น เซนคือนิกายหนึ่ง ของพระพุทธศาสนา ควบคู่กับนิกายเถรวาท แต่พุทธศาสนานิกายเซน ไม่ได้เจริญรุ่งเรืองในประเทศอินเดียทว่ากลับมา เจริญรุ่งเรืองในประเทศจีน ในพุทธศตวรรษที่หก และต่อมาก็เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูที่ประเทศญี่ปุ่น หากจะกล่าวถึงการก่อกำเนิดของเซนในจีนและญี่ปุ่นแล้ว ก็อาจจะกล่าวได้ว่าพุทธศาสนานิกายเซนทั้งสองประเทศนี้ เคยมีความเจริญรุ่งเรืองมายาวนาน ซึ่งมีผู้สนใจศึกษาและปฏิบัติตามคำสอนเซนเป็นจำนวนมาก แต่ทั้งสองประเทศในปัจจุบัน พุทธศาสนานิกายเซนกลับเลือนหายไปเกือบจะหมดสิ้นนะครับ กำเนิดของพุทธศาสนานิกายเซนหรือทยานะหรือฌาน ในประเทศจีนเป็นเช่นไร ผู้เขียนคืออาจารย์นิโรธนะครับขออนุญาตนำบทความเรื่องเซนคืออะไร ของศาสตราจารย์พิเศษ จำนงทองประเสริฐจากหนังสือเซนกับวัฒนธรรมญี่ปุ่น มากล่าวถึงดังต่อไปนี้ อาจารย์จำนงทองประเสริฐกล่าวถึงพุทธศาสนานิกายเซน ในจีน และญี่ปุ่น ไว้ในหนังสือดังกล่าว ว่า เป็นผลิตผลอย่างหนึ่งแห่งจิตใจของชาวจีน เป็นผลิตผลอย่างหนึ่งของชาวจีนนะครับ หลังจากที่ชาวจีนรับเอาความคิดของอินเดียซึ่งได้ถูกนำเข้ามาสู่เมืองจีน ในพุทธสมัยพุทธศตวรรษที่หก ในฐานะเป็นสื่อกลางแห่งคำสอนของพุทธศาสนา กล่าวสำหรับโฉมหน้าแห่งพุทธศาสนาในรูปแบบนิกายเซน ที่เข้ามาสู่ประเทศจีนนั้น ปรากฏว่าประชาชนส่วนใหญ่ของจีนไม่เลื่อมใส ศรัทธามากนัก เช่นการประกาศสนับสนุนการดำรงชีวิตแบบอนาคาริก คือแบบผู้ไม่อยู่ครองเรือนและประพฤติปฏิบัติตนเพื่อความพ้นทุกข์ตามแนวโลกุตตรธรรม นั่นคือการนำชีวิตออกไปนอกแนวโลกียวิสัย หรือแนวทาง จะ แนวทางที่จะออกไปให้พ้นโลก และการปฏิเสธชีวิตแบบชาวโลกซึ่งในกาลต่อมากลายเป็นปรัชญาอันลึกซึ้งของพระพุทธศาสนา ผู้บรรลุธรรมต้องมีสติปัญญาหรือมีความเฉลียวฉลาดปราดเปรื่อง เพื่อเข้าใจในชีวิตของตนอย่างถ่องแท้ด้วยตนเอง การประกาศพุทธศาสนาด้วยปรัชญาในโลกุตตรธรรมปรัชญาโลกุตตรธรรม และการให้เหตุผลแบบ วาทะ วิจารณ์อันสุขุมคัมภีรภาพ การวิเคราะห์และการตรึกตรองที่หนักที่หลักแหลมผิดปกติธรรมดาของพระพุทธศาสนานิกายเซนนั้น ส่งผลให้นักปราชญ์ชาวจีนโดยเฉพาะพวกที่นับถือลัทธิเต๋าตื่นเต้นมาก หากเปรียบเทียบประชาชนชาวจีนกับประชาชน ชาวอินเดียแล้ว มิได้มีจิตใจหมกมุ่นในทางปรัชญาเลยชาวจีนเป็นผู้ที่ทำงานทำการอย่างขยันขันแข็ง และอุทิศตนให้แก่ภารกิจแบบโลกียวิสัยมากกว่าชาวอินเดีย นั่นก็คือชาวจีนเป็นผู้ ที่ติดอยู่กับวิถีแห่งโลกียสุขชาวจีนไม่ใช่นักจิตนิยมเพ้อฝันแบบโหราจารย์ ที่ชอบแทนดูดวงดาวอย่างชาวอินเดีย แม้ว่าในขณะที่จิตใจของชาวจีนได้ถูกวิธีการคิดแบบอินเดียเล่า อย่างลึกซึ้ง จิตใจของชาวจีนก็ไม่เคยสูญเสียความผูกพันสิ่งต่างๆที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก ชาวจีนจึงปฏิบัติธรรมโดยไม่เคยทอดทิ้งวิถีชีวิตประจำวันของเขาคือการยืนเดินนั่งนอนและประกอบอาชีพการงานตามปกติ ชีวิตทางภาคปฏิบัติภารกิจในแต่ละวันของชาวจีนมีความผิดแผกแตกต่างกับชาวอินเดีย ก่อให้เกิดเป็นการเปลี่ยนมรรควิธีคำสอน พระพุทธศาสนาแบบอินเดียกลายเป็นพุทธศาสนาเซนแบบจีนในกาลต่อมา สิ่งหนึ่ง ในบรรดาสิ่งแรกๆที่ พุทธกายเซนทำสำเร็จในประเทศจีน ดังเช่นชาวพุทธ ศาสนาเซนในจีนมีความสามารถรวบรวมพลังต่างๆได้ จนมีความเข้มแข็งพอที่จะยืนอยู่ได้ด้วยลำ ลำพังตนเอง เพื่อสถาปนา การประพฤติพรหมจรรย์แบบพิเศษที่ผิดแปลกไปจากการประพฤติพรหมจรรย์ของภิกษุสงฆ์ในอินเดียยุคอดีตมากทีเดียว ทั้งนี้วัดพุทธศาสนานิกายเซนในจีน กลายเป็นองค์การที่ปกครองตนเองที่แบ่งออกเป็น แผนกต่างๆแต่ละแผนกก็มีสำนักงานของตนเอง ในอันที่จะทำงานรับใช้ประชาชนซึ่งเป็นความ คิดตกทอดให้ชาวจีนบังเกิดกะความตระหนัก ถึงระบอบการเมืองการปกครองในกาลต่อมาอีกด้วย ลักษณะที่น่าสังเกต ของสถาบันพุทธศาสนาแบบใหม่ คือพุทธศาสนาแบบเซนนี้ก็คือหลักการแห่งประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบ ในขณะที่บรรดาพระเถรานุเถระทั้งหลายได้รับความเคารพนับถือตามปกติธรรมดาสมาชิกทั้งปวงต่างก็สารวนอยู่กับการงานที่ต้องใช้กำลังเช่น การรวบรวมเชื้อเพลิงการทำไร่ไถนาและการเก็บ ใบชาในกรณีนี้แม้ครูบาอาจารย์ ก็เข้าร่วมลงมือทำด้วยและพร้อมๆกับการ ทำงานร่วมกัน กับเพื่อนสหธรรมิก นั้นอาจารย์ก็จะแนะนำบรรดาสานุศิษย์ทั้งหลายให้เข้าใจพุทธศาสนานิกายเซนอย่างถูกต้องพร้อมกับการร่วมใช้แรงงานร่วมกัน วิถีชีวิตดังกล่าวนั้น ทำให้การถือ พรตพรหมจรรย์แบบเซน แตกต่างไปจากคณะสงฆ์ฝ่ายเถรวาทในอินเดียมากทีเดียวพระภิกษุนิกายเซนในประเทศจีนไม่เพียงแต่เป็นประชาธิปไตยเท่านั้นหากยังปรารถนาจะนำพาตนเองสู่วิถีชีวิตภาคปฏิบัติทุกแบบอีกด้วย ในด้านอภิปรัชญานั้น ปรากฏว่าชาวพุทธศาสนาแบบเซนในจีน ได้ ดูดกลืนเอาคำสอนในลัทธิเต๋าที่ถูกพุทธศาสนาเปลี่ยนแปลงแก้ไขแล้วไว้ด้วย แต่ในการดำเนินชีวิตภาคปฏิบัติแล้วชาวพุทธเซนไม่ คำนึงถึงลัทธิคำสอนที่จะให้สละโลกแบบเต๋า นั่นก็คือไม่ได้เหินห่างไปจากการดำเนินชีวิตของตนซึ่งแตกต่างจากชาวอินเดียที่เน้นจิตนิยมแบบ มีพระเจ้าและแยกตนเองออกจากสังคมหรือชุมชนไปสู่ความวิเวกหรือความสงบในป่าเขา ตัวอย่างการสนทนาหรือการตอบคำถามเมื่ออาจารย์เซนถูกถามถึงชีวิตในภายภาคหน้าท่านก็ไม่รีรอที่จะตอบว่าขอให้ข้าพเจ้าเป็นลาหรือม้าและทำงานเพื่อชาวบ้านเถิด หรืออาจจะตอบว่าขอให้ข้าพเจ้าตายเสียก่อนจึงสามารถจะบอกได้ว่าชีวิตภายภาคหน้าเป็นอย่างไร อีกด้านหนึ่งของชาวพุทธเซนมีความแตกต่างจากชาวพุทธแบบเถรวาทก็คือ การตีความคำสอนตลอดถึงการประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติพรตพรหมจรรย์ ก็มีความแตกต่างจากมรรควิธีเดิมๆกล่าวถึงที่สุดแล้วมรรควิธีปฏิบัติแบบเซน ทั้งที่เป็นเซนจีนและเซนญี่ปุ่นมีความผิดแปลกแตกต่างไปจากการปฏิบัติของชาวพุทธไม่ว่าจะเป็นพุทธแบบใดๆหรือพุทธประเทศใด ทั้งนี้ไม่ว่ามรรควิธีปฏิบัติ ตามคำ สอนของใครก็ตามชาวพุทธเซนก็ไม่ใส่ใจนำมาปฏิบัติเนื่องเพราะการปฏิบัติแบบเซน นิกายเซนนั้นเป็นการปฏิบัติที่มีเอกลักษณ์จำเพาะดังปรากฏว่าชาวพุทธเซนในยุคโบราณ มิได้สารวน เฉพาะในการปฏิบัติศาสนากิจตามแบบเถรวาทเช่นการปฏิบัติตนเพื่อพ้นทุกข์ การดำเนินชีวิตด้วยมรรควิธีต่างๆเป็นต้น นั่นเป็นเพราะชาวพุทธเซนเห็นว่าไม่มีคนใดหรือ เป็นทุกข์เป็นสุขจึงไม่ต้องปฏิบัติให้หลุดพ้นจากความทุกข์ ไม่มีการสวดมนต์ภาวนาไม่มีการล้างบาปหรือไม่ประกอบกุศลใดๆทั้งนี้ได้หมกมุ่นอยู่กับการอ่านตำรับตำราหรือการท่องพระสูตรและคัมภีร์ไม่สนใจอภิปรายถกเถียง ปัญหาธรรม เฉพาะอย่างยิ่งเซนในจีนไม่เน้นศึกษาธรรมกับครูบาอาจารย์ ทั้งแบบตัวต่อตัวหรือแบบ เป็นกลุ่มเลย ประการสำคัญก็คือพุทธศาสนานิกายเซนนั้นปรากฏ ว่าปฏิเสธ การปฏิบัติทุกวิถีทางและปฏิเสธความคิดปรุงแต่งและคำพูดเพ้อเจ้อ นั่นเป็นเพราะทุกความคิดปรุงแต่งทุกถ้อยคำที่พูดออกมา ล้วนแต่ ไม่ใช่อะไรไม่เป็นอะไรเมื่อลูกศิษย์ถามถึงปัญหาหรือเรื่องราวใดๆอาจารย์ก็ปฏิเสธคำถามและปฏิเสธที่จะตอบหรืออธิบายแก่ผู้ใด เฉพาะอย่างยิ่งในการอธิบายหรือใน หรือสอนธรรมแก่ศิษย์นั้นบางครั้งอาจารย์จะใช้วิธีตะโกนตะคอกทุบตีเพื่อที่จะให้ศิษย์มองเห็นความคิดปรุงแต่งของตนอย่างกระจ่างแจ้งเอาละครับ ผมก็ได้ อ่าน เนื้อหาสาระ จากหนังสือนิพพานฉับพลันนะครับ ที่อ่านจบลงไปเมื่อสักครู่นี้ ก็คือบทที่สาม ในหนังสือนิพพานฉับพลันที่ชื่อว่าพัฒนาการแบบพุทธแบบเซนนะครับ พรุ่งนี้ก็จะมาต่อ เป็นตอนที่สองหรือตอนจบนะครับ สำหรับวันนี้เช่นเดิมนะครับ เมื่อท่านฟังแล้ว เกิดความสงสัยหรือ ไม่เข้าใจต้องการแลกเปลี่ยน ต้องการสอบถามนะครับ ก็ กรุณาโทรมาที่หมายเลขนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับ และ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หก นะครับเอาละครับ วันนี้ก็ ผมก็ได้ อ่านมาเป็นตอนที่หนึ่งจบแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็พบกันใหม่ นะครับวันนี้ก็ขอ ยุติเพียงแค่นี้สวัสดีครับ